สวัสดีค่ะ FC วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร พามานานะคะ ไม่ได้มานานแล้ว เพราะว่าย่าหน่อยก็อยู่แต่ทางบ้าน นานี้จะไกลจากบ้านหน่อยประมาณ 4-5 กิโล มาเที่ยวนี้จะมีถนนลาดยางแล้วนะคะ แต่ก่อนถนนหนทางยังไม่สะดวกสบาย แต่เดี๋ยวนี้จะมีลาดยางแล้วค่ะ นี่คือนาย่าหน่อยนะคะนี่ พา FC มาชม เป็นป่าหนาทึบนะคะ แต่ว่าจะมีถนนลาดยางมาแล้วค่ะ เขากำลังลงหิน เห็นไหมคะ FC บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าปู่สำก็ยังอนุรักษ์ป่าไว้อยู่ นาเพื่อนบ้านเขาเป็นไร่เป็นนาแปลนไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนบ้าน แต่ว่านาปู่สำยังอนุรักษ์ป่าไว้อยู่นะคะ เขาลงหินเขาเกรดเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นนี้เขาจะลงลาดยาง บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองแล้วค่ะ นาแปลงนี้ 22 ไร่เต็มๆ นะคะ นี่ ที่นี่เป็นดงเห็ด ที่นี่เป็นดงเห็ดนะคะนี่ ปู่สำยังอนุรักษ์ไว้อยู่ ย่าหน่อยเคยมาเก็บเห็ดเผาะ แต่มาวันนี้มันยังไม่ออก เพิ่งออกสี่ห้าดอกเอง ไม่ได้มานานแล้ว เขาจะลาดถนนคอนกรีต ลาดยางมะตอยแล้วนะคะ FC ย่าหน่อยก็เลยถ่ายให้ FC ดู นั่นทางที่เป็นแปลนนี่เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ฝั่งที่เป็นป่าเป็นดงนี่เป็นของปู่สำนะคะ ปู่สำยังอนุรักษ์ดงเห็ดไว้อยู่ ด้านหลังก็จะเป็นป่ายูคานะคะ แล้วก็ปะปนไปด้วยนานะคะ นี่เป็นป่านะคะ หน้าถนนดำก็จะประมาณ 500 เมตรค่ะ หน้าถนนดำกว้างมาก ย่าหน่อยกับปู่สำก็ไม่ค่อยได้มานะคะ เพราะว่ามัวแต่ทำอยู่ทางบ้าน หาเวลามาก็ไม่มี กลับมาครั้งนี้เขาจะลาดยางมะตอยแล้วค่ะ ย่าหน่อยก็เลยถ่ายให้ FC ดูนะคะ เขาจะลาดยางมะตอยไปหมดแล้ว เขาลงหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC เห็นไหมคะ มาเที่ยวหน้าคงจะลาดยางมะตอยเสร็จ เขาทำมานี่ 800 หรืออะไรประมาณนี้ ย่าหน่อยก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่นาย่าหน่อยก็หน้าถนนดำนี่ก็จะได้อยู่ 500 เมตรนะคะ โอ้ เดินไปอีกตั้งไกล นาปู่สำนี่เป็นป่าหมด แต่เพื่อนบ้านเขาจะแปลนหมดแล้วนะคะ แต่ของปู่สำย่าหน่อยนี่เป็นดงเห็ดอยู่ ยังอนุรักษ์ป่าไว้คงที่ เก็บไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนะคะ ต้นลำดวนนี่มีเยอะนะคะนี่ ต้นลำดวนนี้จะได้อยู่เป็นประมาณ 100-200 ต้น ถ้าขุดไปขายนี่ก็ได้หลายตังค์อยู่นะคะ ถ้าขยันขุดไปขายนี่ก็ได้หลายตังค์ นี่เป็นป่าลำดวนทั้งหมดนะคะนี่ พา FC มาดู เห็นไหมคะ ป่านี้จะเป็นต้นลำดวน นี่จะเป็นต้นฮัง ต้นแดง ยังรักษาป่าไว้คงที่อยู่เหมือนเดิมนะคะ บอกปู่สำว่าทำแปลนออกให้มันเป็นไร่เป็นนา ปู่สำบอกว่าเอาไว้ให้นกให้หนูมันอยู่อาศัย ทำไปหมดมันก็เสียสิ่งแวดล้อม เห็นไหมคะ ยังเป็นป่าเห็ดอยู่ ชาวบ้านเขาก็มาหาเห็ดแถวนี้แหละ ปู่สำก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ ย่าหน่อยไม่กล้าเข้าไปนะ ย่าหน่อยไม่กล้าเข้าไปนะคะ FC มีแต่ต้นลำดวนเต็ม เวลามันสุกนี่ จะดำเต็มต้นเลยนะคะ นี่ก็ต้นลำดวนค่ะ ปู่สำมาแล้ว ปู่สำ แต่ปู่สำ เห็นไหมคะ FC ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ แต่ว่าถนนหนทางลาดยางจะมาหาแล้วนะคะ ย่าหน่อยเพิ่งมาเห็นวันนี้เอง ว่าเขาจะ ปู่สำรอแล้วนะคะ เห็นไหมคะ FC บรรยากาศทุ่งนา ปู่สำ เอากลับมาพ่อ หันกลับมา นี่จะไปทางนั้นบ่ ไปทางไหนล่ะ นี่จะเดินหน้า เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ปู่สำรอ เดี๋ยวจะตามถนนหนทางไปดูถนนหนทางไปเรื่อยๆ นะคะ กลับทางไหนพ่อ
ไม่รู้ ไปผมเลย
โอ้ เดินหน้าไปเนาะ เพราะว่าดูว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วถนนหนทาง คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ FC บรรยากาศท้องทุ่งนากับเป็นป่าทึบนะคะ FC มากับปู่สำนะคะวันนี้ ย่าหน่อยก็เหงื่อแตกเหงื่อ <laughs> โอ้โห หน้าเต่งตึงเลย <laughs> แดด ถ้าหน้าตึงแบบนี้ไปตลอดคงจะดีนะ หน้าตึงเลย มันแดดลวก คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ FC ปู่สำทักทาย FC หน่อยครับ มานา
สวัสดีนะครับ FC วันนี้พาย่าหน่อยมาดู
มาเก็บเห็ด
เก็บเห็ด แต่วันนี้
เห็ดก็ยังไม่ออกเนาะ
เห็ดยังไม่ออกครับผม
เที่ยวหน้าคงจะออก
เที่ยวหน้า
เห็ดอย่างอื่นมันก็ออกหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเราไม่ได้หาไอ้เห็ดนั่น เราหาแต่เห็ดเผาะเนาะ
ก็ย่าหน่อยก็อยากจะมา ก็พาย่าหน่อยมา
ไม่ได้มานานแล้ว ไม่เป็นไร มาแล้วก็ถนนหนทางเจริญ
ทำถนนลาดยางนะ
เขาจะลาดยางนะคะ มาแต่ก่อนนี้มันเป็นทางธรรมชาตินะคะ แต่มาเที่ยวนี้ต่างตาไปอีกเยอะนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์ไปด้วย ดูถนนหนทางไปเรื่อยๆ นะคะ FC เพื่อนบ้านเขาก็แปลนหมดแล้ว แต่ว่านาเรานี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ FC พา FC ไปดูถนนหนทาง บรรยากาศที่นาเรานะ หน้าถนนเนี่ยมันจะได้ประมาณ 500 เมตรอยู่เด้เนาะ 300 บ่ ประมาณ 300 กว่าเมตรเนาะ น่าจะได้อยู่ จะเป็นลาดยางเลยนะคะ FC คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ลาแล้วลาอีกค่ะ นี่ค่ะ สุดแล้วค่ะ นี่ สุดแดนแล้ว อ๋อ จอดก่อนพ่อ พอถึงแดนพอดีนะคะ นี่นี่นี่ถึงแดนพอดี คนที่ใส่เสื้อเหลืองๆนี่แดนพอดีนะคะ ค่ะ